แตกๆอยู่
ดึงเอียนดึงเอียน
ใส่หูมันเป็นอะไร
โอ้ยเอาขวดหานี่แหละ
เบิ่งดูผมเทื่อเพิ่นใส่อยู่หน้า
<laughs> รุ่นนี้บ่ดีด จกเอาโลดรุ่นนี้ฮะ แน่
โอ้ตัวใหญ่อีหลี
1 แต้มนี่ พยาบาลเอาอีกแล้ว
ม่วนได้ผมโจเฮ็ด
เอาคืนมันอีกสิ
ลุ้นลุ้นลุ้น แต้มที่สอง
มันเกลี้ยงบ่ลูกพี่ ดูมันนะ ใหญ่ไปจัก
ลุ้นลุ้นลุ้น แต้มที่สอง
เฮ็ดเฮ็ดโอ้ขาดอีหลีโจเฮ็ด
เอียนเอียนเอียนกำลัง หาเอียนช่วงนี้
พระนี่บ่กิน
มา
ลุ้นลุ้นตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้โหตัวนี้
ตัวใหญ่ก็บ่ยัก
สำนี่นี่นี่
เด็ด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  นี่
เก่งอีหลีเอาหานี่
เออมานมานพ่อใหญ่มานมานมาเนี่ย